ปลาดุกนา มันเนาะ เขา ประมาณครึ่ง สบายดียามกลางคืนทุกคนมื้อนี้เราว่าสิไปยามโต่งเนาะเพราะว่าช่วงกลางเว็นน่ะปลามันลงหลายบ่ฮู้ว่าสิได้น้อยหรือได้หลายเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันไปกับซอแปสองคนปะโอ้ลูกชายคุ้มกันมาแล้ว ขาเย่งไปพี่น้องไปกับซอแป ลมหนาวขนาดเก่งไปแล้ว ขาเย่งไปแล้วไปนำกันคือเก่าพี่น้อง อ่าทางลมเขาเจ้าเยื้องเป็น หนาว สุดยอดเลย ความหนาว พอดีเลยทุกคนมาฮอดทุ่งนาแล้วเดือนกำลังขึ้นเนาะ งามเลยปะบัดนี้ไปยามทุ่ง
เข้ามา
เข้ามาเข้ามา พี่น้องเว้ยหนาวหนาวอยู่นานะปะเดี๋ยวสิไปยามโต่งก่อนตอนนี้ก็แปดโมงกลางคืนแล้วหัวมันสิถือหรือหน่อยหรือหลาย หัวปลาสิลงหรือบ่กลางคืน โอ้โห อย่างขวมไปเลยหนาวเด้หนาวเด้ มาเลยเย็นเย็นเย็น
แหลมเข้ามานั่ง
เย็นเย็น
แหลมเข้ามานั่ง
ไปไปไป มันนี้มีทีมงานมาสามสามโตวผู้ใด ทีมงานหมา มาลงปลาเนาะ
งามมานั่ง
ลงปลา ลงมา ลงปลา
บ่แม่นเสียงป่า
นั่งเขาท่าปลาก่อน
ใส่ มึงนี่ปลาลอยขึ้นดูดูดู ดูตักเอา
ไปแล้ว
อ่าไปแล้ว พี่ได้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 งังงังงังอยู่อ่าแล่นขึ้นมาแล้ว แล่นขึ้นมาแล้ว ไปไปไป ใส่แม่เลยลูกใส่แม่เลยใส่แม่เลย ใส่แม่มีเลยลูก น้ำมันใส่แม่มีเลยลูก
นี่จอยอย่าจอยก็ยัง อ๋อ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  ไปทุกคนเอาทุกคนเลย
ไปไปแล้วอ้าปลาขึ้นเจ้าเชี่ยปลาดุกปลาดุกขึ้นมาแล้ว อืมมันแล่นขึ้นตรงไปแล้วอ้าน้ำมัน
มันแหลมจากโต่งไปบนละมากวนมัน ไม่ได้ตัวนี้
ได้แล้วปะพยายามไปแล่นขึ้นไปแล้ว
คือแหลมจากเบิดละ
มาหน่อยนะปลาดุกนะ ปลาดุกหน่อย
อ้าวคือที่หลายเลย ปลากำลังลงตัวปักน้อย
ไปไป น้อย เดี๋ยวพ่อมาจากไปเฉพาะปลาอย่างไป
หน่อยทอปลา หน่อยทอปลา
อันนั้นเข้ามาแล้วลูก
นี่ปลาดุกนี่
ใช่
ปลาดุกหนาตัวนี้
ไอ้สามีเรามันขึ้นบางใดนี่นะ อืมตรงขาตรงลุก
อ้าบักน้อย
พอตรงลุกลงเออมาหน่อย
พี่น้องมีแต่ปลาดุกทั้งคืนนะ
ป้า เหมือนในกบกระทึกอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกอ้ายกบกบกบลูก
อุ้ยกบกบกบ
กบอืมกบกระทึกตัวบางไงนึง
กบมากินปลาซิว
อ่า โอ้ยลูกบอกเอาไปแล้วลูกเอามัน มันมาสอนแม่พี่ลูกมาบังแม่ลูก
หนักๆก่อน
แต่ปลาดุกเนาะ
มีปลาหลายส่ำใด เย็นปลาดุกหลายดิ มนอย่ามาครบแย่งเด้ มนมนมน
บ่เฮ็ดลูกอ้าคือหลายแท้ปลา
อ้าปลา ก็ก็ก็บ่หลายปานใดพูดมาปลาปลา
บ่รวมตัวไปเบิด แล่นขึ้นนำบักหลายตัวเติบปลาดุกน้อยนะ
มันแล่นขึ้นเทิงเบิดละ
แล่นขึ้นเทิงเบิด อ่า
อืมพี่น้องปลา ปลาเฮา ไปไปปลาคอมา มันยามยากเพราะว่า มันบ่เป็นโต่งเด้น้ำมันบ่ได้ไหล เนาะทุกคน ปลาหลาย
แม่น
ถ้ามันสิกินพี่น้องปลานะ ไปหัวเอาปลาทุกคน เจ็บขา ปลามันไปเบิด ลังถือหลายอยู่ตักเลยพี่น้อง กบยังบ่ไปอยู่ บาทเดียวก็ได้นะ
อืม
ปลาดุกกักตัว ปลาดุกตัวน้อยตัวใหญ่เนาะหลายกว่าใส่โต่งเหมือนกันหนึ่งสองสาม จะบอก
อ้าสี่ตัว
สี่ตัวเอง
อยู่ในอันขึ้นไปแล้วสองตัว
เอ้าปลาดุกก็ได้สี่ตัวคือใส่โต่งใหญ่เลย นะทุกคน เบิ่งค่ะพี่น้องเขาสิมัดแยงก่อน
ตอนทำมาทำอิฐนะปลาดุกน่ะลอยขึ้นนะสามตัวสองตัวพุ่นใด
ผู้ใดมัดแยงมาคำตะแปะบ่
เฮานี่มัดมัดหอบเดียว
ว่าที่จะทำยังไง
กลับมาถึง หากแต่ว่าปลาดุกหอบอันสุดท้ายนะ บ่คือหอบทำอิฐเนาะ
ตัวตัวหน่อย
ตัวน้อยบัดนี้
เขามัดใส่ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนั้นปลาลุด
ใส่ตัวนี้ก็ได้ เออมันก็กำลังบอก
ผล
นี่นะโอเค
ใช่เอาอืม
ลงอีก
จับเอาบ่จับเอา
มันลงมาแล้ว
เด่น เพียงน้อยนะ ไปทอดกินแซ่บอยู่เด้อ อืมสามตัวพุ
ปล่อยให้มันลงไป ดึงผมแยงไว้ให้ปลาลง อยู่ไว้พี่น้อง ปลามันชนชนงาใหม่เพราะว่าคันเขาอันปลาโต่งไว้เป็นแปลนให้ปลามันลงแต่ว่ามันสิแล่นขึ้นแต่ว่าถ้ามันอยู่ตรงนี้มันสิชนงาใหม่ หรือว่าต้องเผาอีกจักหน่อยจั่งสิเมื่อบัดนี้คันมาแล้วบ่ได้เมื่อง่ายพี่น้อง ตัวปลายังสิอยู่เนาะ เดี๋ยวใส่สเปรย์ใส่น้ำก่อนพี่น้องเอาน้ำใส่ปลาปลาไว้ไปนั่งขายอยู่เตียงก่อน หาพยายามโต่งหอบที่สอง พอปลามันบ่ตายปลาหัน เอาไม้ปกไว้ ตะกี้นั่น <laughs> เข้าไป <laughs> ตะกี้นะพากันนั่งถ่ายยามโต่งแล้วนั่งถ่ายอยู่ในหนอง แล้วปลาน่ะไปแช่ในไหนาเพื่อสิถ่ายยามโต่งรอบสองปลาค่อไปก็เบิดกระตาหนึ่ง
ปลาคอนะเป็นกี่
<laughs> มันเต้นเก่งเนาะ
ปลาดุกหนูไปกัน
แม่น งัวนอนอยู่นาทุกคนเด้ บ่มีไผเผา มันนอนต่อครอบครัวมัน ครอบครัวงัวก็มีพี่น้องเดือนก็งามๆพอ บรรยากาศอยู่เถียงนานี่ได้ยินแต่เสียงรถมันแล่นอยู่ทางอันเลขที่สิบสามเพราะว่าลมมันลงแล้ว ก็ได้ยินเสียงเขาเจ้าเปิดเพลงเปิดตู้กันเขาเจ้า มีอันงานเลี้ยงกะ ส่วนหลายมาทางเสียง เสียงทางพุ่น มาฮอดโต่งแล้วพี่น้อง มีอยู่ปะ อุ๊ยเสียงปลาดิ้น เสียงปลาดิ้นไปมาสเปรย์ยามพี่น้องหอบนี่ เสียงปลาดิ้นจะรอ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  เดี๋ยวมาเด้อมาเด้อ บ่ให้มามา แกมาสิมานะ เดี๋ยวมันเหยียบตรง มันไล่คุบมันยัง ลูกมันได้ยังนะ กระปูไปแล้วเย่งไปแล้ว แต่กระปูไปเล่นว่ามันหนีปากคนนะแม่เนาะ โอ้ยโอ้ย นั่นแหละจังเสือถือบ่ได้นะ ตายแม่งมายังกระเดียนจะลมจะลมอยู่ลุ่มพวก
อยู่เทิงมาจัก แล่นขึ้นเบิด
ตาลมจังไว้ ปลารถนั่นคุบยาก จับเอาคือเก่า <laughs> รถสแปร เกาะบัดสองตัวเด้อ ไปเมื่อบัดนี้มาพี่ เย็งเมื่อเย็ง ถ้าบ่เอามาไปนำก็ จะเสียเลยพี่น้อง มามัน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 บ่ได้มีเกียร์ <laughs> เกียร์จริง มันแล่นเลย มันบ่มีเกียร์ว่าแต่มันบ่มีเบรก ตลก ปลามันต้องลงเบิดเนาะยามมื้อเช้าสิถืออยู่บ่ โอ้ยอยู่หนองพ่อเฒ่าปะเมื่อทุกคน พ้อกันมื้ออื่นเช้าเฒ่าแปว่าหมกหม้อกินจักว่าแซ่บบ่จัก หมกหม้อกินแต่สิได้กินปลาซะบัดเอ้า <laughs> บ่กินได้หม้อ มื้อนี้ทางอันเปื้อนแหน่รถคาจนขึ้นบ่ได้ ดินมันแน่นเหรอ
ไปมาไป ปลาที่ได้มาลัดว่าสิเอามาปล่อยอยู่หนองดอกจอกทุกคน เพราะว่าคันสิปล่อยอยู่หนองเราเองมันเป็นปลาข่ออย่ามันกินปลากินหญ้าก็เลยต้องมาปล่อยหนองตัวนี้เนาะมีหนองเดียวพี่น้องมันใหญ่ ปลาเค็งปลาข่อ ประมาณครึ่งคุมักหอยในพี่น้องเน่าแล้วไปตัก ไปเด้อบัดนี้ ใหญ่ไม่ไหว <laughs> บ่ได้ไปเลยพี่น้องมันตื่นน้ำ นี่จะลึงจะลืออยู่ ไปเร็ว ไปแล้วไปแล้วพุ่น ลอยเร็วๆเลย ยามนี้ยามปลามัน บืนเนาะมันขึ้นมา น้องใหญ่เพราะน้ำมันก็สิแห้งปลามันเลยพี่น้องปลาที่เมื่อคืนนี้เขาได้ได้เราสิปิ้งก่อนเนาะ มาแล้วใส่ลุง
เที่ยว
เปิดกี้ไว้ได้ยินแต่เสียงรถ มาแต่ใส่เกาะ สิบเอ็ดบ่
ใช่หาตำรวจน้อง
เออ ปิ้งปลาดุกนาทุกคน
ก็กินยานี่เนาะยาใหม่ ไปเก็บผักบุ้งกัน
เกลือทอง เอาเสื้อยังมาตำ
แล้วแต่หอยสลีหอยสลีเขาต้มยาแต่ว่าบ่มีแนว้ตำ
โอ ปลาดุกนา ได้หลายสี่โตแต่ว่ากับตัวเก่านำ กินบ่ทันระเบิดได้ปลาหลายโต
เออมึง
ปิ้งปลาดุกปลาข่อ เฮ็ดมันบ่อยากแล้วพี่น้องเอ้ย จนบ่ได้ไปหา คันสิเว้าอีกอย่างหนึ่งคือมันเศร้าออกแล้วบ่ได้ว่า <laughs> ไม่ได้อยากเฮ็ดมันเศร้าออกแล้ว แม่นบ่มันเศร้าออกเขายังได้อยู่เนาะ แต่ว่ายังเป็นหยังแบบมันออกทำอิฐมันอยากหาอยากหาพอเฮิงไปแล้วก็หยุดหาแล้วบัด แต่คันมันออกหลายก็ไปอยู่ เห็นเขาเจ้าได้หลายอยู่เดะ
ว่าสิหามาใส่อั่นขี้โม้ว่าสิหามาใส่อั่นถุงไว้นะบ่ได้หลายดอก
เอาพอแต่อันหนึ่งกับแกงเนาะ
กระเทิน
ปิ้งปลากินกับตำบักถั่วเนาะถั่วข้างหลัง ตัวนี้บ่ดีตัว เชื่อบ่พี่น้อง <laughs> บักหมูน้อยๆนะมาจกอันคู่ปลาดุกแล้วปลาดุกปักมือ ให้จักสิว่าซ้ำได้ ตำบักถั่วก่อนพี่น้องกินกับปิ้งปลา ถั่วก็ลายคือเสือน ถั่วลาย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวบ่ทันสุกมาหิวข้าว
อยู่บ้านอีแม่ไปเฮ็ดบุญคือเก่าพี่น้อง สงสัยเรามีจุดประสงค์ใหญ่เราจั่งไปเฮ็ดบุญดุช่วง ตำบักถั่วเสือพี่น้อง <laughs> เฮ้อน้ำล้นเลยเพราะไปเปิดน้ำไว้ พี่พ่อจะเปิดไว้ ไปได้เปิดน้ำไว้ มันเทวดาปะจ๊ะ <laughs> บอกดีนะยังสอกอันหมูหน่อยถือปลาดุกปักอยู่ <laughs> ยังสอกอยู่สร้อยไปสองมือหัวมือไข่ เพิ่นละมักเล่นนั่นซัดเด้แบบมันมักเอาปลาไปเล่นเอาไก่หน่อยไปเล่น มักอยู่กับสัตว์ ยกกระจกปลาดุกเด็กหน่อยมันบ่จักเนาะสิแม่นมันกำนะมันสิดนะ เลือด <sighs> เหยือง ตำบักถั่ว ใส่มะกอก ปลาปลาดุกนาพี่น้อง มันเนาะ อืม อืมตัวนี้บ่อยากสุก สเปรย์เอาทาน ปีกปลาดุกปลาคอ ลงตรง มันเลย โอ่งพัก มันเขาไป
อืม อืม
มันมัน
พี่น้องมาเข้านำกัน
มันแห้งเนาะปิ้งปลาดุก กินกับตำบักถั่วลงโตที่สุดแต่ว่ายังบ่ได้กินปิ้งกบกับตำบักถั่วอยู่ อืม คือมีเอาไปไก่กันสองอัน รอมันเดิม ปิ้งปลาต้มเอี้ยงอ้อมผักแล้วก็ตำบักถั่วอันนี้อ้อมผักทุกคนผักกาด อ้อมผักบ้านเฮานะต้มจนมันเปื่อย ยามมันสอนมันก็ลงมาบ่ปลา งั้น
เก่าแล้ว
ไปนั่งขึ้นปลาลง ฝนมันก็อยู่บ่ตกเลยแบบนี้เนาะ
โอ้ยลม
อืมถ้าบอกฝนอยู่บ่ตกกับปลามันลงตก แบบมีลมหนาวมาตักเลย กินข้าวอิ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเอาแมงขับไปปล่อยเนาะ ย่างมานะผู้เดียวผัดมีเล็กหน่อยแหละน้ำล้างเนี่ยผู้มาเร็วๆคนเก่ง ใหญ่แล้วร้านเนี่ยพี่น้องแหละน้ำล้างเลย ไปก่อนมานี่ นั่งล้างกัน มักขนาดสุดกระโปรงกัน เป็นแบบเขินยังก่อ ผามันบางๆเด้ไปเอาแมงขับไปปล่อยเดี๋ยวแซ่เบิ่งกันพี่น้องแมงขับดิ รัดซื้อมาแต่ตลาดทุกคน ซื้อมาแล้วเห็นไข่มัน ดิ ไข่มันอยู่ในของพี่น้องเห็นบนสองสามหน่วยนะ บ่แม่นสองบ่แม่นสิบหน่วยผู้บ่ ก็เลยว่าจะเอาไปปล่อย ให้มันออกไข่ เห็นอยู่ในตลาดอันเขาจะเอาขายมีแต่ไข่มันกองๆอยู่ในถุงนะ เนี่ยพี่น้องยามนี่นะยามน้ำหมอก อันนี้เขาเอิ้นว่าห้างแมงมุม ห้างใยแมงมุมสลัดกระบอกพิษ <laughs> เขาบดกระซุกแล้วทุกคนนี่นะ แต่จะได้เกี่ยวเขาแล้วโมเมนต์หน้าหลัดแต่นาน เจ้าหน้าสลัดทางกับออกห่วง ไปเราเก่งขาป้าแน่ โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยไปป้าป้าผมบ่ายๆเว้ย ฮอดเที่ยงหน้าแล้วทุกคนสวนเฮานะ หกเลยพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีความงามบังอยู่ได้ บังตาบังใจเฮาอยู่นี่ ดอกกกันกอง งาม ย่ากับหลานชวนกันเมื่อเลย ฮะ จะเกิดเอาบังคับไปปล่อยใช่
ปล่อยกุ๊กกิ๊ก
ปล่อยให้กุ๊กกิ๊กบ่จะเสียเอาเมื่อนำบ่เล็กหน่อยนี่ ไม่ได้เล็กหน่อยไม่ได้ ฮะกิ้งบายบายกิ้งบายบาย เดี๋ยวเราก็ยังให้ป่าเมื่อนำเลย แม่เอาไปตองมาห่อขนมทุกคนรัดมาหอดป่าเลยเดี๋ยวรัดจะเอาแมงขับปล่อยๆกัน พี่น้องว่ามันจะเหลืออยู่บ่ <laughs> คนจะไปจับเอาไปกินบ่ ต้องไข่หน่อยไข่ใหญ่เลย บ่แม่ไข่ อืม จักหน่วยละบ้านละบ่ยังมีแล้วได้แมงแมงขับนี่ มันอยากสูญพันธุ์ละ ไข่อะ รัดเคยเห็นมันอยู่ตามใบตอง ส่วนหลายมันไข่ปลาไว้ ยันคนมาเห็นเด้เพราะเราบ่ได้ปล่อยในสวนเนาะ มันอยู่สวนนี่บ่เห็นดอก อันนี้มันอยู่นอกสวน พวกสัตว์ต่างๆก็สิมาลักกินว่าจะ <laughs> อะไรกัน บ่อยากบินเนาะ มันจะไต่ จักโตแล้วมัน มันมันมันผักไข่อยู่บ่พี่น้องแมงทับแมงคับนี่ อ้าบักหลายเลย <coughs> แม่มันอยู่ตามกกไม้ เอาบ่จับสมันนี่สิบ่สิรอดอยู่บ่นี่ หนึ่ง นับเบิ่งดูทุกคนจากตัวนี่ จับได้บ่ อยากตกเนาะ <coughs> มันบ่อยากมีอันนั้น แนวหยุมมันเด้ เด้บินแล้ว <laughs> มีปีกอยู่ก็สิไปได้ง่ายอยู่ดอก อันนี้บาลัดเอิ้นแมงคับเพกพี่น้อง ไปแล้วโอ้ โอ้ไปแล้วโอ้ เก่งโอเคทุกคนตอนนี้ลัดปล่อยแมงคับไปเบิดทุกตัวแล้วเดี๋ยวลัดสิพาพี่น้องออกหน้าก่อนเนาะเพราะว่าบ่ได้ออกหน้าหลายมื้อแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเขาเฮาจักว่าสุกแล้วบ่จัก <laughs> อันบางพื้นที่เพิ่นอาจสิเกี่ยวแล้วเนาะแต่ว่าหน้าสลัด เนี่ยทุกคนเฮาก็สิ ประมาณนี้เลย ขาวๆหน้าไก่กันสุกแล้วอันนี้เขาหวานพี่น้อง แล้วก็ยังหงึดอยู่เขาหวานแล้วคืองามเด้แต่เก่านะเขาหวานนี่สิบ่ได้เป็นห่วงสิบ่ได้เป็นหยังแบบนี้เลย อันนี้นะเขาหน้าหวาน เป็นห่วงคือเขาอัน คือเขาดำเลย คันเห็นแบบนี้ก็สบายใจแน่เนาะเพราะว่า คิดอุกว่าคันเขาหน้าหวานมันสิบ่งามสิบ่เป็นห่วงแต่ว่านกจะกินเนาะ เขาหน้าหวานทุกคน งามอยู่ใด นี่โห ชื่อว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็ดเนาะ ปกติแล้วเขาหน้าหวานมันสิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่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  นี่แบบนี้เลยเด้นี่ คือกับตะกะนี่ <laughs> แบบนี้แหละข้างหน้าหวาน แต่ว่านี่ผัดโบเป็นเคี้ยวกลุ่มงามเลยผู้ ป้าสิได้เขาลายอยู่จักนี่ แต่ว่านกกินขนาดเลย โอ้ เขาเรื่องหุ่งเลยเต็มทุ่งนา ข้างนี้ เนี่ยทุกคนบรรยากาศ เงียบ <laughs> มื้อนี้มา มาผู้เดียวพี่น้อง ออกมาก่อนหมู่เลย อยากมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะบ่ได้มาแต่เหิงแล้ว สอนเขาหน้าหวานก็จะ กำลังสุก พี่น้องเห็นคือสลัดเห็นบ่กบเต้นกระยงกระเยงอยู่ เบิ่งไปเบิ่งใกล้ๆว้า เต้นไปเบิดแล้ว กบประมาณห้าหกโตว <laughs> มานั่งกินนั่นบ้านน้ำขอนนี่ ว้าปีนี้กบหลายดิทุกคน หลัดย่างมาบ่ทัน ถ่ายพี่น้องเบิ่งกบมานั่งกินปลาอยู่นี่แหละ แต่แค่อยู่ ว่าเป็นกบเลี้ยง อืม ปลาน้ำขอนเลย นี่ทุกคน เฉพาะกบมานั่งกิน ปลาน้ำข้น โอ้ปลาหลายเติบ นี่ เอาไปปล่อยก็ได้เลย หรือว่าสิปลาให้กบกินก็ได้ อืม ตัวใหญ่เติบก็มีนี่ ปลาเค็ง แต่ว่านี่ จะน้อยส่งแรงๆสิส่วนน้องๆมาเอากัน อึ๊บ นะพี่น้องอันนี้คือเขาหน้าสลัดเนาะที่รัดพาทุกคนมาเบิ่ง ยังบ่ทันละกลมซ้ำพี่น้องค่ะกำลังออกห่วงกำลังสิสิสิวิทสี่เนี่ยน้อยหนึ่งกำลังสิเงยกำลังสิก้มหน้าลงดินบอกเงย <laughs> นี่ ก็สิประมาณนี้ทุกคนส่วนหลายน่ะหน้าเฮาน่ะใส่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องข้าวเจ้าน่ะประมาณไห่เดียวหนึ่งไห่เดียวบ่แม่นไห่ใหญ่แบบนี้เด้อเดี๋ยวเราสิแพนกล้องให้เบิ่ง น่าจะประมาณไห่น้อยๆแบบนี้ <laughs> นี่ประมาณส่ำน้อยๆไห่นี่แหละ แต่ว่ามันบ่ยาวส่ำนี้ส่ำข้าวเจ้า ข้าวเจ้าอ่ะ บ่ค่อยนิยมกินปานใดพี่น้องส่วนหลายใส่ก็ส่ำนี้ก็จนเบิดปีจังสิเบิด <laughs> ข้าวเหนียวนี่กินเป็นหลักเลยพี่น้อง อันดับหนึ่งเลย ข้าวขาวก็คือเป็นข้าวหอมเนาะ แกยังบ่ทันละสุกทุกคนทั้งลุ่มก็สิเป็นข้าวหน้าหวานเขาเจ้าปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดเก่งนี่พี่น้องข้าวหน้าหวานงามงามแล้ววะงามอีคือสิได้หลายอยู่ ถือว่าประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งเนาะ ถือว่าเก่งอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็สิเมื่อก่อน